อ๋อพี่น้องไอ้ปลาขานี่นะ นี่เขตก็มี เด้อพี่น้องเด้อนี่แล้วแล้วบาทนี่ ครับ ปั่นเหนียวนี่ ขาวหอม กับปลา กับทักทายสบายดีพี่น้องปองปายโมสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้บ่าวคำสิพาไปยาม ขาแก้ขาเบิ่งว่าสิหมานบ่พี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อทางพี่น้องฝั่งไทย และทั่วโลกเนาะทาง ให้มาติดตามชมเบิ่งว่ามันสิหมานบ่กระต้าน้อยนี่สิเต็มบ่นี่ บ่เต็มก็ได้เครื่องเคาะกระต้านี่ก็เอาเนาะ กระต้านี่กระต้าหมานอยู่นี่ใหม่ๆงามๆเลย สีมือ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อ ฝากกดไลค์ให้แน่ เนาะ นี่สิพาไปแก้ขาอยู่เซ่ ขาก็ขาดังเดียวหนึ่งได้อพี่น้องเอ้ย สิมานหมดอ่ะไปเบิ่งนำกันเลยบัดนี้อ่าไป นะตอนนี้กำลังเดินทางไปแก้ขาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ควายก็แมบนำแมบน้องอยู่นี่ มันฮ้อนเนาะมื้อนี้เมื่อกี้เมื่อกี้อากาศฮ้อนฮ้อน ควายฮ้อน พุ่นละไปแก้ขากะ นี่ทางข้างหน้าเลาะเซ่ เข้าป่าดงพุ่นแหละ เนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ แดดพี่น้องเอ้ย ไปหากุ้งมากอยลงเบิ่งแกะใส่ขามันสิได้บ่ นี่พี่น้องนี่ละทาง ไปยามขา หกได้น้อยหนึ่งเพื่อสิฮอดเซเนาะไกลเติบ เป็นดงไป ยามนี้ก็ใบตองล้นหลายามนี้ เห็นว่าพี่น้องนี่ เครื่องบ่นี่อ้าแต่คือหอนพญานาค นี่แม่นบินอยู่ มันอยู่โกนนี่ ฮอดแล้วหม่องใส่ขากะ โอ้ปลายับยับอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือเซ่ อ่ะตามเบิ่งกันว่า ขามันสิหมานบ่ บ่ได้แก้แต่โดนแล้วเนาะ นี่คือธรรมชาติ อ่ะป้าพี่น้องมาลงเบิ่ง อยู่นี่ขานี่ มามา นี่ มาลงเบิ่งกันเนาะนี่เนาะ นี่เชือกแก้ขากัน นี่พี่น้องนี่เชือกแก้ขานี่ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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 เบิ่งมาเบิ่งปลาสิได้บ่นี่ โอ้ปลาดองละ เอา โอ้ยขา หักต้น ไปหมดแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อกำลังมาเบิ่ง มานบ่นี่ ว้ายเสือกะ ว้าย มันมานพี่น้องเอ้ย อ่าตัว นี่มาปลาเต็นนี่ นี่คลองนี่ ดักอยู่นี่ มามาลูกสาวมาเก็บซอยนี่ เห็นไหมพี่น้อง นี่ ปลาขาวอยู่นี่ มานอยู่นี่โอ้ย เห็นพี่น้องนี่ ปลากำลังนั่นอยู่หลายเลยนี่ มานมานมือนี่ เอามือมกกิน นี่นี่นี่เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่ ปลาทั้งหมดนี่ อืม ปลากระเดิดก็มีปลากระเดิด เอาออกหมดก่อนนะ นี่ นี่คือปลาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขาก็ขาพี่ละ นี่นะพี่ดอกปลาเนี่ย ถือว่าหมานแล้วมันนี่หมานนี่ มามามาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ อยู่กระตากะ หลายเต็มแล้ว อ่าหลังจากเก็บปลาแล้วแล้วบัดนี้สิเอาขาลงบัดนี้เนาะ แกขาลงคือเก่าใส่ ใส่ขี้เหงื่อขี้ยุกคือเก่า นี่เนาะเอ้ยหมานอยู่นี่ แต่เครื่องกระตา ดูกระตาหมาน กระตาน้อยนี่ก็หมานนี่ กระตาหมาน นี่ขาเนาะ เดี๋ยวมือใหม่มาแก้ใหม่อีก วันนี้แก้ขาลงเนาะวันนี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนี่ เอาขาลงบัดนี้เนาะ โอ้ยขาก็ได้ อ่าเบิ่งกันนี่เอาเอาลงไว้จังใด อืมจะลง ปึ๊บ นี่ไว้แล้วบัดนี้ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าคลิปหน้าสิพาไปไสไปเบิ่งอยู่ไสมีอีหยัง ฝากกดไลค์กดแชร์แน่นี่ นี่เชื่อมั่นนี่ อ่ามาแก้ขามันนี่หมาน พ่อ อ๋อพี่น้องไอ้ปลาขานี่นะ นี่เขตก็มี ได้หลายขาดังเดียวหนึ่งเนาะ ได้โทยปลายหมาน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  เฮ็ดกินมานี่อ๋อกินบัดนี้เนาะ มีแต่ปลางามๆทั้งหมดนี่ นี่พี่น้อง ปลาแก่ขานี่ มีปลาเซ่เนาะ เป็นแบบนี้ นี่ ตัวใหญ่ อ่ะให้กินบัดนี้ อ่าใส่ขี้มันออกก่อน อย่ามันขม คันบ่ใส่ขี้ออกนะมันมันขมเลยพี่น้องนะ เวลาเฮาเอาเฮา เอาก็เอาใส่มะโบบพี่น้องนี่ มะโบบให้ โบบทำปูธรรมชาติโบบนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย เอามาโบบลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โบบลงก่อน วันนี้เอาปลาลงด้วยพี่น้องเนาะ ปลา เทาะลง ถ้วยนี้เต็ม อืม นี่เดือดแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้กินแล้วเนี่ย ไฟก็ไฟลุก โทษ ปุ๊บปั๊บปั๊บขะโลด ได้พี่น้องเด้อนี่แล้วแล้วบาทนี่ กำลังกินมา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  แกงเสมาบูบยังแซ่บ ครับ มีสองคนมานี่ ข้าวเหนียวกัน ปั่นเหนียวนี่ ขาวหอม กับปลา